สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ArteryRose Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการย้ายประเทศนะคะ มาที่ประเทศแคนาดาดีจริงหรอ มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง เมื่อไม่นานที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยพูดถึงเพจย้ายประเทศกันเถอะเยอะมาก เพจนี้ตั้งขึ้นมาแค่วันเดียวก็มีคนกดไลค์เป็นหลักแสนเลย แสดงให้เห็นว่ามีคนอยากย้ายมาอยู่ต่างประเทศเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วประเทศแคนาดาก็เป็นประเทศที่หลายๆ คนโหวตให้เป็นประเทศที่น่าย้ายเข้ามาอยู่เป็นอันดับต้นๆเลยนะคะวันนี้รถก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียจากประสบการณ์และก็ความคิดเห็นส่วนตัวของคนที่อยู่ที่นี่มานานเกือบ สิบหก ปีนะคะ วิธีการย้ายมาอยู่ของรถเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ แต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ plan จะย้ายเข้ามาอยู่ประเทศนี้ เพื่อจะได้มีข้อมูลไว้เตรียมตัวนะคะ หวังว่านะ คือการย้ายมาอยู่แบบของรถเนี่ยถูกขอให้มาเป็นลูกบุญธรรมก็คือน้ารถกับ dad รถเนี่ยเขาแต่งงานกัน คือหมายถึงว่าพ่อบุญธรรมที่เป็น Canadian เนี่ยเขา adopt รถมาเป็นลูกบุญธรรมนะคะ ซึ่งเอาจริงๆขั้นตอนการขอเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วก็วุ่นวาย แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยอินเทอร์เน็ตการเซ็นเอกสารอะไรเนี่ยค่อนข้างยากมาก dad รถก็เลยต้องบินไปบินมานะคะ เพื่อจะมาเซ็นเอกสาร แล้วมันยากตรงไหนรู้ไหมทุกคน ตรงทางประชาสงเคราะห์ไทยกับสถานทูตที่รถไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาแบบคิดว่าน้ารถเนี่ยจะหลอกรถไปขายแรงงานอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เมื่อก่อนรถกับน้าเนี่ยเราไม่ได้สนิทกันมากนะคะทุกคนรถแทบจะจำข้อมูลอะไรเกี่ยวกับน้าของตัวเองไม่ได้เลยนะคะ พอไปสอบสัมภาษณ์เนี่ยมันก็เลยทำให้การสอบสัมภาษณ์อะไม่ราบรื่นนะคะ แต่สุดท้ายก็ได้มานะคะทุกคนเหมือนกับว่าค่อนข้างจะใช้เงินเยอะพอสมควรนะคะ ตอนนั้น จำถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจ้างทนายด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยอืม วันแรกที่รถย้ายมาเนี่ยรถก็ได้เป็น permanent resident เลยนะคะ คือได้ถือใบ พี อาร์ อารมณ์เหมือนเรามีใบต่างด้าวประมาณนั้นนะทุกคน เหมือน green card อะไรพวกเนี้ย อืม แล้วรถก็อยู่ที่นี่จนครบ สาม ปีนะคะ แบบไม่กลับไทยเลย แล้วก็ยื่นสอบขอเป็น Canadian Citizen นะคะ เอาจริงๆ ข้อสอบมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นทุกคน แล้วตอนนั้นภาษาของรถเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ หมายถึงภาษาอังกฤษเนี่ย ก็อาศัยหลักการจำอ่านจากหนังสือเอา คือเขาก็จะสอบประมาณถามเกี่ยวกับระบบการเมือง ใครเป็นนายกคนแรก ถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์บ้านเมืองอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าให้รถมาตอบตอนนี้รถจำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ทุกคนก็จะได้ข้อสอบแต่ละชุดเนี่ยต่างกันไปนะคะ ถ้าเราสอบในเวลาเดียวกัน คือแบบการลอกไง เออ ประมาณนั้น แต่ถ้าใครสอบแบบปรนัยอ่ะ คือข้อสอบจะเป็นแบบกากบาท ไม่ผ่านหลายๆรอบเนี่ยทุกคน เขาก็จะให้เราไปสอบสัมภาษณ์แทนนะคะ จำไม่ได้แล้วว่าต้องสอบกากบาทไม่ผ่านกี่รอบนะ เออ ประมาณนั้นนะ ถามว่ามาอยู่ประเทศนี้ดีจริงไหม ตอบเลยนะคะว่าดีมาก แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของโรสนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นข้อเสียสำหรับทุกคนหรือเปล่า ข้อหนึ่งนะคะ อากาศหนาวมาก เอาจริงๆเมืองที่รถอยู่เนี่ยมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะทุกคน มันไม่ได้หนาวเท่าอีกฟากของแคนาดา คือเมืองที่รถอยู่เนี่ยเป็นเกาะนะคะทุกคน เป็นเกาะของแวนคูเวอร์ ชื่อเมืองวิกตอเรียนะคะ อยู่รัฐบริติชโคลัมเบีย อ่า อากาศที่เนี่ยหนาวมากสุดก็ประมาณ ห้าถึงสิบ องศา ลบ ลบห้า ลบสิบ ประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นอีกฟากนึงเนี่ย อย่างอัลเบอร์ตาหรือว่าฝั่งคิวเบกเนี่ย ก็จะติดลบแบบ สามสิบถึงห้าสิบ เลยนะ คิดว่านะ ขนาดเกาะรถเนี่ยมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะทุกคน แล้วรถยังรู้สึกว่ามันหนาวเลย ก็เลยคิดว่านี่อาจจะเป็นข้อเสียนะคะ แต่ถ้าใครไม่ติดเรื่องอากาศหนาวก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นข้อเสียก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละเมืองเนี่ยค่าครองชีพค่าภาษีอาจจะไม่เท่ากันซะทีเดียวนะคะ แต่รถจะยกตัวอย่างเฉพาะเมืองที่รถอยู่แล้วกันนะคะ เมืองที่รถอยู่เนี่ยคนเริ่มย้ายเข้ามาอยู่เยอะมากนะคะ ด้วยความที่อากาศมันดี มันไม่หนาวมากนะคะ แล้วมันก็สวย ค่าครองชีพมันก็เลยค่อนข้างจะแพงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะค่าเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะ
ค่าคมนาคม ค่าอาหาร ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าสารพัด
ค่าไม่ไหวแล้ว ตัวค่าเนี่ยไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ จ่ายอะไรตั้งนานเนี่ย รถจำได้ว่าตอนที่รถย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนะคะ ค่ารถเมล์ตอนนั้นยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เหรียญ ตอนนี้น่าจะประมาณ สาม เหรียญละ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่ได้นั่งรถเมล์นานละ แต่ที่วิกตอเรียกับแวนคูเวอร์เนี่ยเขาจะคิดราคาไม่เหมือนกันนะ transit เขาจะไม่เหมือนกัน รถรู้สึกว่าแวนคูเวอร์เขาจะคิดแพงต่อต่อสาย เออ ถ้าอย่างสมมุติเราไปไกลก็จะแพงขึ้นอะไรเงี้ย แต่อย่างวิกตอเรียเนี่ยมันเป็นเมืองเล็กไง ราคามันก็จะอยู่ต่อสายราคาเท่าเดิมนะคะ คือถ้านั่งรถเมล์เป็นประจำเนี่ย แล้วอยากจะประหยัดก็ขอแนะนำให้ซื้อ bus pass รายเดือน มันจะถูกกว่าหยอดเหรียญนะคะ ก็จะมีแบบ bus pass รายเดือนแบบของ senior junior student เนี่ย เออ ราคามันก็จะอาจจะไม่เท่ากันซะทีเดียวเนาะ ถ้าจะไม่นั่งรถเมล์แล้วจะขับรถส่วนตัวเนี่ย ก็บอกเลยนะคะว่าประกันรถยนต์ที่นี่ก็ค่อนข้างแพงมากนะคะ โดยเฉพาะรถใหม่ แต่ถ้าคนขับรถนานแล้วไม่มีประวัติการขับขี่ที่ไม่ดี ก็จะได้ส่วนลดประกันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังแพงอยู่นะทุกคน เพราะว่าค่าน้ำมันที่เนี่ยแพงมาก เอาจริงๆทั่วโลกก็น้ำมันคงแพงพอๆกันเนาะ น้ำมันที่นี่ตกประมาณลิตรละ หนึ่งจุดเจ็ด เหรียญต่อลิตรนะคะ แต่ถ้าจะใช้รถ electric car นะคะ มันก็จะถูกกว่าน้ำมันเนาะ แต่ว่า supercharge ที่เนี่ยมันไม่ค่อยมีเยอะเท่ากับอเมริกาเนาะ อืม แต่ว่ารถก็ plan นะ อนาคตจะเปลี่ยนเป็นเอ่อ electric car เหมือนกัน เพราะว่าไม่ไหวอะจ่ายค่าน้ำมันเดือนหนึ่งนี่แบบ อืมเยอะพอสมควร นอกจากค่าคมนาคมจะแพงแล้วนะคะ ค่าเช่าหนึ่งห้องนอนนะคะ ก็เริ่มต้นที่ พันสองร้อย แล้วนะคะ ค่าจอดรถต่างหากนะคะทุกคน ราคา พันสองร้อย เนี่ยรถพูดถึงยกตัวอย่างอย่าง downtown คือแบบไม่ใช่แบบสภาพห้องที่ดูดีอะเออทุกคน แต่ถ้าจะอยู่หรูหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเริ่มต้น พันสี่ ประมาณนั้นนะคะ ถ้าอยากจะประหยัดหน่อยก็อยู่แบบ roommate อย่างรถปล่อยให้ roommate เช่าห้องเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ดร้อย กว่าถึง แปดร้อย นะคะ แต่ถ้าคนอยู่ downtown roommate เนี่ยอาจจะแพงกว่าหน่อยเนาะ ก็อย่างว่าแหละอะไรที่มันอยู่ downtown เนี่ยในตัวเมืองเนี่ยอะไรอะไรก็แพงเนาะ อย่างเมื่อก่อนอะรถเคยเช่า basement อยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่รถเช่าประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม อยู่ สอง ห้องนอนอะตอนนั้นอะเขาคิดแค่ เก้าร้อย เหรียญทุกคน แล้วอยู่ใกล้ downtown ด้วย คือตอนนี้มันไม่มีแล้วนะคะแบบนั้นอะสองห้องนอนตอนนี้น่าจะเริ่มที่ประมาณ สองพัน เหรียญแล้วมั้ง ยิ่งถ้าอยู่แถว downtown อะโอ้ไม่ต้องพูดถึงแพงมาก คือตอนนี้รู้สึกรู้สึกนะคะว่าค่าเช่าเนี่ยบางทีมันแพงกว่าค่าส่งบ้านด้วยนะ แต่ถ้าใครคิดว่าเอองั้นก็เอาเงินมาลงทุนซื้อบ้านดีกว่า ก็ขอบอกเลยนะคะว่าบ้านที่นี่แพงมาก แล้วก็ซื้อยากด้วยนะคะ แถมดอกเบี้ยก็แบบโหดมากทุกคน คือถ้าคุณมีเงินแล้วซื้อเงินสดมันก็ไม่ใช่ปัญหาไง แต่ก็อาจจะมีขั้นตอนการตรวจสอบอะไรเยอะเป็นพิเศษนะคะ คือเขาก็จะเช็คดูว่าที่มาที่ไปของเงินคุณมาได้ยังไง คือเหมือนกับว่าพอถ้าเราซื้อเงินสดเนี่ยซื้อบ้านเงินสดเขาก็จะ assume แล้วว่าเราเป็นคนทำมาค้าขายเกี่ยวกับสิ่งเสพติดหรือเปล่าทำอะไรผิดกฎหมายมาหรือเปล่าทำไมถึงได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเอามาซื้อบ้านอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีขั้นตอนอะไรแบบนั้นเยอะ แต่ถ้าคุณเป็นคนธรรมดานะคะ หาเช้ากินค่ำแบบรถนะคะ ก็ต้องอาศัยหลักการกู้แบงค์นะคะ ทางแบงค์เขาก็จะดูรายได้ net income ต่อปีของเรานะ ย้อนหลังไป สอง ปี ว่าพอจะมีส่งบ้านได้ไหม มีหนี้มีสินอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างต่อเดือน ถ้าคนทำงานประจำรายได้แบบไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับ self employee เนี่ย ก็จะขอกู้ง่ายกว่านะคะโรสว่าหลักการมันไม่ได้ต่างมากจากประเทศไทยนะ เวลากู้ซื้อบ้านอะแต่ถ้ามีบ้านจริงอยู่ที่มันส่งถูกกว่าค่าเช่านะคะ แต่เงินที่เราส่งทุกๆเดือนเนี่ย โอ้โห คือดอกเบี้ยล้วนๆนะทุกคนจำนวน principal หรือว่าเงินต้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึง มันลดลงบ้างหรือเปล่า ทุกวันนี้รถยังไม่แน่ใจเลยนะเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่ากูซื้อบ้านมานี่กูคุ้มไหมเนี่ย คือต้องบอกนะคะว่ามีบ้านมันไม่ได้จบที่การซื้อบ้านอย่างเดียวนะคะ ไหนจะมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า heat ค่า property tax ค่า strata fee ค่าบำรุงรักษา คือมีบ้านมันก็คือมีภาระแหละ เออ เราไม่ได้แบบซื้อปุ๊บจบปั๊บไง เออ แต่ว่ามันก็เป็นการลงทุนที่ดีนะคะ เพราะว่าราคาบ้านที่เนี่ยขึ้นไวมากทุกคน ยกตัวอย่างบ้านเก่า dad รถอะเขาขายได้ เจ็ดแสน กว่านะคะ น่าจะปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนั้นนะคะ คือย่านเนี้ย ตอนเนี้ยตลาดอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแตะเกือบ สอง ล้านแล้วอะคือรถยังแอบเสียใจเอเสียดายแทน dad เลยนะว่าเออไม่น่าขายแล้วเนาะน่าจะเก็บไว้ก่อน <laughs> เอาจริงๆ แค่ค่าราคาคอนโดที่นี่นะคะ ทุกคนซื้อบ้านหลังใหญ่ที่เมืองไทยได้เลยอะก็คือคุ้มอะอะคุ้มกับการลงทุนแหละอืมขนาดบ้านที่รถเพิ่งซื้อเนี่ย ตอนนี้ราคาในตลาดก็ขึ้นแบบได้กำไร สองแสนแล้วอะอืมไม่รู้อะเออ มันก็อย่างที่รถบอกมันก็จะไม่ใช่มีแค่ค่าส่งบ้านไง ข้อสี่นะคะ ระบบโรงพยาบาลที่นี่รอนานเวอร์คือไม่รู้ว่าเป็นทุกที่หรือเปล่านะ แต่ว่าเกาะที่โรสอยู่เนี่ยนะคะ โรงพยาบาลรัฐที่เนี่ยนะรอนานมากๆกอไก่ล้านตัว คือจริงๆอะระบบการแพทย์ของเขาอะโอเคนะทุกคน ยกเว้นเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยแบบไม่รู้ว่ามันมีหมอน้อยคนหรือว่ายังไงก็คือแบบเวลาไป emergency ทีไรเนี่ยคือแบบต้องรอแบบไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงอะรถเคยไปรอนานสุดห้าชั่วโมงนะคะ ตอนนั้นไปตรวจโรคหัวใจ คือเราก็ไม่ได้ป่วยมากอะนะตอนนั้นอะเออมันก็เลยรอนานหน่อย แล้วก็มันก็มีอยู่เคสหนึ่งตอนที่รถป่วยหนักมากๆ คือตอนนั้นแบบเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยทุกคนรถโดนอะไรกัดก็ไม่รู้อะเออแล้วรถก็ป่วยคือป่วยมาจากเมืองไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วรถก็มาป่วยหนักตอนกลับมาถึงที่นี่นะคะ พอกลับมาถึงแคนาดาเนี่ยอาการมันหนักขึ้นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ไหวละคือเพราะว่ามันแบบทั้งปวดหัวปวดท้องแบบกินอะไรก็อ้วกออกมาอะไรเงี้ยแบบคือเป็นอย่างนั้นแบบจนแบบคิดว่าเออเราต้องไป emergency แล้วล่ะอืมแล้วก็แบบถ่ายเป็นเลือดด้วยอะไรด้วยโอ้โหมันคือแบบตอนนั้นสภาพคือแบบคิดว่ากูไม่น่ารอดอ่ะเออคิดแค่นั้นอะคิดว่าไม่น่ารอดแน่ๆเออแล้วแฟนก็เลยพาไป emergency ใช่ไหมทุกคนสรุป ก็คือเขาให้นั่งรอจ้า คือสภาพแบบเดินไม่ไหวแล้วทุกคน คือแบบจะเป็นลมแล้วคือแบบไปรอประมาณเกือบสองชั่วโมง คือใจตอนนั้นแบบถ้าเกิดว่ารอต่อไปนี่คือกูตายแน่ๆเลย รถก็เลยแบบต้องเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เลยทุกคนแบบอ้วกให้เสียงดังที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็แบบอวดโอยแบบโอยแบบกูจะตายแล้วอะคือแบบทำให้ดูทรมานที่สุดอะคือจริงๆมันก็ทรมานแหละตอนนั้นอะแต่แบบ act ใหญ่ act ใหญ่เท่าที่จะทำได้ จนสุดท้ายนะคะ นางพยาบาลเขาก็ต้องเรียกนะคะ แต่คือก็ยังไม่ได้เจอหมอนะทุกคนเขาก็จะซักประวัติก่อน คือแบบตอนนั้นก็เอื่อมมากคือแบบยื่นบัตรให้เขาบอกให้เขาอ่านเอาได้ไหมแล้วแฟนเขาก็พยายามจะช่วยตอบ แต่เหมือนกับว่าเขาจะเช็คว่าอาการของเราแย่จริงๆใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็ถามเราอย่างนั้นแหละเออกว่าจะได้เจอหมอนะคะทุกคนเกือบตายนะคะ แต่วิธีการรักษาของหมอที่นี่ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าคือแบบเขาแค่ตรวจเลือดใช่ไหมทุกคนอ่าเหมือนเช็คว่าเออเราไม่ได้จะเป็นห่าอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยให้น้ำเกลือแล้วก็ให้พารามานะคะ แล้วก็ให้เราแบบนอนพักสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ให้กลับบ้านนะคะทุกคนไม่ให้ admit เลยนะ ไม่ดูอาการต่อคือเหมือนแบบว่าเออดูว่าเออมึงได้รับน้ำเกลือได้รับยาแล้วมึงน่าจะโอเคแล้วเงี้ยเขาก็ให้กลับเราไปพักฟื้นที่บ้านต่อนะคะ คือแบบตอนนั้นก็แบบอะไรวะ เสร็จแล้วเหรอ ประมาณนั้นสรุปทุกวันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้นะว่ารถเป็นอะไร ข้อห้านะคะทุกคนค่าทำฟันที่นี่แพงมาก คือถ้าคนทำงานประจำบางบริษัทเขาก็จะมี benefit cover ให้นะคะ แต่ว่าบางทีก็ต้องจ่ายเองรายเดือนประมาณร้อยกว่าเหรียญอะไรประมาณนี้แต่ละบริษัทก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างคนทำงานประจำเป็นนายตัวเองอย่างโรสเนี่ยก็ไม่มีเงิน cover นะคะแล้วก็ต้องจ่ายเต็มราคานะคะโรสเคยไปถอนฟันคุดทุกคน เหมือนตอนนั้นจ่ายไปประมาณห้าร้อยกว่าเหรียญต่อซี่นะคะ แล้วก็ค่ายาเนี่ยต่างหาก ค่ายาน่าจะประมาณสี่สิบกว่าเหรียญนี่แหละ เออจำไม่ได้ละ คือก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่คิดจะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ทำฟันอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะย้ายมานะ โดยเฉพาะคนที่ดัดฟันนะคะ เพราะว่าค่าดัดฟันที่เนี่ยโหดมากเหมือนกันนะทุกคน ถ้าลดเปรียบเทียบราคา เราจ่ายที่เมืองไทยเท่าไหร่อะ double ไปอีกอะอืม ประมาณนั้น ข้อหกนะคะทุกคนนอกจากค่าทันตแพทย์จะแพงแล้วนะคะค่าสัตวแพทย์ก็แพงไม่แพ้กันนะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสัตว์นะคะจะเป็นน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายน้องงูหรือว่าจะน้องอะไรก็แล้วแต่นะคะบอกเลยนะคะว่าคุณต้องพร้อมที่จะมีเงินเพียงพอที่จะมาใช้จ่ายในตรงนี้นะคะเพราะว่าค่าหมอที่เนี่ยแพงมากโดยเฉพาะค่า exam นะเออตอนที่มิกกี้โดนกัดอะทุกคนโดนพิทบูกัดอะตอนนั้นมิกกี้ผ่าตัดประมาณสามรอบคือเบ็ดเสร็จรวมแล้วอะค่าใช้จ่ายมันประมาณ เจ็ดพัน กว่าเหรียญทุกคนนี่แบบค่าผ่าตัดอย่างเดียวนะถ้าค่าวัคซีนรายเดือนก็จะตกที่ประมาณสามร้อย สองร้อย สามร้อยเหรียญประมาณนั้นอืมบางทีก็อาจจะมีแบบ emergency อย่างล่าสุดเนี่ยรถจ่ายไปหกร้อยเหรียญมิกกี้มันไปกินเห็ดอะไรก็ไม่รู้อะเออเห็ดเหมือนเป็นเห็ดพิษอะคือเรามีหมาสองตัวไงเวลาพาไปเดินเราก็จะแบบคอยเช็คทั้งสองฝั่งอะมันก็จะลำบากนิดนึงสุดท้ายก็พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมจ่ายนะทุกคนไหนจะค่าอาหารอีกค่าขนมอีกค่าของเล่นอีกคือการเลี้ยงสัตว์ที่เนี่ยมันแบบมันเหมือนเลี้ยงลูกกันทุกคนเหมือนกับว่าเลี้ยงลูกที่มันไม่โตสักทีอะอย่างเวลาไป vacation เงี้ยรถมีหมาสองตัวใช่ไหมรถก็ต้องเอาไป daycare หมาสองตัวก็จะตกที่ตัวละสี่สิบเหรียญสองตัวก็แปดสิบเหรียญ daycare แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะอ่ะอย่างรถไปเที่ยวก็ประมาณ take vacation ประมาณสองอาทิตย์แปดสิบคูณสิบสี่บวกภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปาไปละพันร้อยกว่าประมาณนั้นคือแบบมันเยอะมากนะทุกคน <laughs> คือเหมือนก็ไม่ได้ไปเที่ยวแบบ relax ฟรีๆ ก็คือกูต้องจ่ายค่าตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ก็ถ้าใครคิดจะเลี้ยงสัตว์ที่นี่ก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะคะ เรามีกำลังพอที่จะดูแลเขาไหม มีเวลาให้เขาไหม เพราะที่นี่มันไม่ได้มีวัดให้ปล่อยนะทุกคน ไม่ได้แบบว่าจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างที่ไหนก็ได้นะ ที่ที่เนี่ยเขามีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร animal control อะไรเงี้ย เหมือนเขาก็จะคอยดูว่าถ้าใครเอาหมาไปปล่อยเงี้ยเขาก็จะเอาหมาเนี่ยไปไว้ที่ เอส พี ซี เอ อะไรเงี้ย ต้นเป็นสถานสงเคราะห์หมาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีใครไป adopt มันมาเลี้ยงต่อเงี้ย สุดท้ายเขาก็จะฉีดยาให้มันตายอย่างเงี้ยทุกคน คือมันแบบเศร้ามากอะ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมที่จะเลี้ยงสุนัขที่เนี่ยก็ไม่ควรเลี้ยงนะคะ เพราะว่าสงสารเขาอย่าอย่าเอาเขามาเลี้ยงเลยถ้าเกิดไม่พร้อมเนาะ ข้อ เจ็ด อาหารไทยผลไม้หรือว่าเครื่องปรุงบางอย่างนะคะ ที่เนี่ยที่เกี่ยวกับอาหารไทยเนี่ยค่อนข้างจะหาซื้อยากนะคะ แต่เอาจริงๆถ้าเป็นที่แวนคูเวอร์หรือเมืองใหญ่ๆอย่างแคลการีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หาซื้อได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเกาะที่รถอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะยากนิดนึงเอาจริงๆ อันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อเสียสำหรับรถเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนเท่าไหร่กับการที่ทำอาหารไทยนะคะ ก็ adapt ไป เออ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะ อย่างยกตัวอย่างอะอย่างตอนเนี้ยหน้าเฟซอะเต็มไปด้วยทุเรียนทุกคน คือหากินทุเรียนง่ายๆสดๆแบบเมืองไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไงที่เนี่ยนานๆทีจะมีให้กิน คือหยุดโพสต์ได้ละ คือแบบอิจฉาเว้ย <laughs> อยากกินทุเรียน ข้อ แปด นะจ๊ะทุกคนจ่ายภาษีแน่นอนนะคะว่าทั่วโลกเขาก็ต้องจ่ายภาษีกันทั้งนั้น แต่ที่แคนาดาคือจ่ายทุกอย่างโดยเฉพาะภาษีรายได้ ภาษีเมืองที่รถอยู่เนี่ยจ่ายภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มี พี เอส ที เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จี เอส ที ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่รถย้ายมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นภาษีน่าจะแค่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ มั้งคะ สินค้าและบริการส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกเก็บภาษีทั้งสองอย่าง แต่จะมีข้อยกเว้นบางอย่างนะคะที่คิดเฉพาะแค่ จี เอส ที แต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นสินค้าก็จะจ่าย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น service ก็จะจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาษีรายได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การจ่ายคืนเนี่ยก็จะต่างกันไปนะคะ รายได้น้อยก็จะจ่ายน้อย รายได้เยอะก็จะจ่ายเยอะ และสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองเนี่ยถ้าคุณมีรายได้เกิน สามหมื่น เหรียญต่อปีภายใน สี่ ปีนะคะ คุณก็จะต้องชาร์จ จี เอส ที ลูกค้า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเหมือนกับว่าลูกค้าจ่าย จี เอส ที ให้เรา แล้วเราก็ทำภาษีหักลบค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นที่เราลงทุนไปนะคะ แล้วเราก็ไปจ่าย จี เอส ที ให้กับรัฐบาลอีกที จริงๆขั้นตอนการทำภาษีรายละเอียดแบบเยอะมากนะคะ ขอไม่ลง detail เยอะแล้วกันนะคะ พูดถึงภาษีแล้วแบบปวดหัว เราเสียภาษีเยอะก็จริงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อดีของการที่เราเสียภาษีไปนะคะ ทั้งหมดว่าเราได้ benefit อะไรกลับคืนมาบ้าง คุ้มไหมที่เราจะอยู่ประเทศนี้แล้วก็เสียภาษีให้ประเทศนี้นะคะ